ในที่สุด skin collab ที่ซินดี้รอคอยก็มาถึง skin collab จาก The King of Fighters มาผ่านเพชรเพื่อนๆกันทุกตัวแล้วจ้า
มา
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cindry เก้าเก้าเก้า อีกครั้งหนึ่งนะคะอะค่ะวันนี้ซินดี้ก็จะมาร่วมแจมตู้ skin KOF หรือว่า
ตุ้ม
King of Fighters ตามตรงซินดี้ก็ไม่เคยเล่นเกมนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าดูจากหน้าค่าตาแล้วเนี่ยเฮ้ยมันเท่อยู่นะคือใช้เพชรในการกดแต่ละครั้งเยอะมากเลยค่ะ
และ
ในครั้งแรกมีส่วนลดให้ด้วยนะ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เพชรอาไปลุยกันเลยค่ะ กดไปปึ้งหนึ่งสองสามเอ้า โอ้ยได้ skin การันตีมาก่อนเลยค่ะหนึ่งตัว ตอนแรกแอบดีใจนะว่าเฮ้ยได้ skin ก่อนเลยเหรอ oh my god อ๋อคือมันการันตีให้ก่อนเลยค่ะสิบครั้งนะคะสิบครั้งแรกว่าได้ตัวน้องคาริน่ามาค่ะเล่นยังไงเอ่ยซินดี้ก็เล่นไม่เป็นนะคะมีไว้ก่อนไม่เสียหายค่ะเก็บไว้ก่อนเนาะโอเคค่ะชื่อ skin ว่าน้องลีโอน่านะคะเท่ดีโอเคเก็บไว้ได้มาก่อนเลยนะคะหนึ่งรูแรกค่ะแล้วก็ได้น้ำเต้าปูปลามาด้วยนะคะอีกหนึ่ง
ค่ะ ได้
อี เอ ซึ่งเป้าหมายในการกด skin ครั้งนี้ของซินดี้ถามว่าซินดี้อยากได้อะไรในตู้นี้อุ้ยซินดี้อยากได้ skin ชูกับกูชิออนเพราะว่ามันหล่อมันเท่มันจึ้งมากเลยค่ะบอกแล้วนะคะว่าชอบ
อืม
skin หล่อๆเท่ๆความโอลหม่านของตู้นี้เนี่ยมันก็คือว่ามันไม่มีการันตีค่ะมันจะเป็น
ความ
skin แบบว่าเวรแล้วตกรรมของเรานะคะเป็นแบบให้เราเปิดป้ายบิงโกค่ะแล้วในระหว่างนี้ก็จะมี skin กุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำโผล่มาบ้างบางทีรู้สึกหัวใจตึกตักวาบวิวเป็นว่าเล่นนะคะนี่ค่ะก็จะเป็น skin ของน้องอาไคแล้ว skin ออกให้แฟนเลยไงแม่ <laughs> พอดีว่า ไอ ดี เนี้ยมันเป็น ไอ ดี ร้างไงมันไม่ค่อยมี skin เออนี่ค่ะเป็นจะเทยเล่นผ้านะคะเอสเมรันดาได้ใช้บ่อยแน่นอนค่ะ I love สุดๆไปเลยนะนี่มี skin กับเขาแล้วสักทีแต่ว่าคราวนี้จะไปออกที่รูไหนดีนะขอบิงโกแบบสวยๆได้ไหมโอ้โหรูนี้เลยเหรออย่างนั้นก็คงต้องออกแถวที่สองอันที่สามสินะมีแววเกลือสูงมากเลยค่ะโอ้ my god แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะอย่าเพิ่งใจเสียโอเคเราไปลุยกันต่อเลยค่ะ skin ถัดมานะคะก็จะเป็นน้องขี้เกียจเดินค่ะใช่ค่ะซินดี้ชอบเล่นคู่กับโรมตัวนี้มากเพราะว่าขี้เกียจเดินค่ะน้องมาฮิลด้า ลื่นลมล้นพิกัดแล้วต่อมาแม่สาวผมยาวถือธนูคนนี้มีอยู่คนเดียวในเกมเลยค่ะนั่นก็คือน้องมียามีผู้ชมคนไหนชอบเล่นมียาบ้างคะยกมือยะขวัญใจแรงอีปีอะในเมื่อมันออกมาแบบนี้ซินดี้เนี่ยเสียวซะเหลือเกินนะคะว่านี่ไง ฮ่า แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะแบบนี้ก็ต้องออกแถวสามอันที่หนึ่งไม่ก็แถวสองอันที่สามมาสินะแต่มีความรู้สึกว่าเกมมันจะแกงยังไงอย่างนั้นเลยค่ะเหมือนว่ามันจะไม่ออกให้ง่ายๆเลยอ่ะแล้วตอนนี้เหลือแค่ สามพันเก้าร้อย เพชรเองค่ะทุกคนกดไปเลยปึ้งปังจะได้อะไรคะโอ้ยจำได้เลยค่ะนางแมงกะพรุนตัวเนี้ยชอบเลยนะคะเวลาเจอหน้าน้องเนี่ยน้องชอบเหาะมาเป็นกระสือแล้วก็ทุ่มทิ้งนะคะน้องชื่อว่าน้องเอ็ดลาร์ดแล้วก็ช่างเป็นลมที่ยั่วยวนกวนส้นตีนสุดๆไปเลยละค่ะแต่ถ้า skin มันออกแบบนี้โอเคซินดี้ได้กลิ่นแล้วว่าตาเนี้ยมันยังไม่ออกให้ใช่ไหมล่ะนี่ไง ฮ่าแล้วคือตังค์จะหมดแล้วอะแกยังกดสิบครั้งได้อีกหนึ่งนะ เอาดีแม่อย่าเกลือเลยจ้าน้อง อย่าแกล้งพี่เลยค่ะ พี่รัก Mobile Legends มากๆเลยอะนะ มาค่ะยูดอร่านะนี่เพิ่ง buff มานะคะ เออ มีหวังต้องได้ใช้แน่นอนนะคะ ต่อมาเฮ้ย คืออันนี้อะไรยังไงคะ เหมือนจะเป็น skin พิเศษแบบไม่ใช่ skin ทั่วไป มีเกมจงเกมจอย อุ้ยตัวแบบนี้จำได้แล้วค่ะยูเรนัสไง แล้วมันเป็น skin ระดับอะไรดูดีดูมีอะไรมากๆเลยค่ะ โอ้ได้แต้ม สองพัน เลยเหรอ skin ระดับอะไรเนี่ยแต่ว่าช่างมันค่ะ ตอนนี้เราต้องโฟกัสที่ skin KOF เท่านั้น โอ้แล้วเกลือใช่ไหมล่ะ เกลือมาโห my god เหมือนเกมแกล้งอะแต่ว่าโอเคค่ะ ไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้น I love Mobile Legends I love Mobile Legends ค่ะอ่ะ เห็นทีว่าซินดี้จะต้องออกไปเติมเกมนะคะ แต่ว่ามันยังมีให้กดฟรีหนึ่งครั้งค่ะอ่ะไหนขอดูกดฟรีหนึ่งครั้งสิคะได้อะไรเอ่ย เอออันนี้คืออีหยังอ๋อ เป็น skin ที่เคยมีแล้วไงอ่ะมันก็เลยเปลี่ยนเป็นโทเค็นให้ แต่ว่าซินดี้ก็ยังคงดื้อดึงนะคะ เนี่ยการกดหนึ่งครั้งมันมีส่วนลดไงอ่ะก็กดไปได้อะไรมาก็ไม่รู้ให้หมด max เลยนะคะ จะได้ออกไปเติมเกมทีเดียวค่ะ เออโอเค ตอนนี้ไม่มีอะไรเหลือแล้วค่ะ ไปค่ะที่เว็บ Richman Shop นะ ถ้าเพื่อนๆเกลือเหมือนซินดี้ก็เข้าไปพร้อมกันเลยค่ะมาค่ะ แล้วก็เลือกเกม Mobile Legends จากนั้นให้ใส่ ยู ไอ ดี แล้วก็โซน ไอ ดี ของเรา
เลือกช่องทางที่เราสะดวกชำระเงินและแพ็กเกจที่เราสนใจ ซึ่งซินดี้เจอ flash sale พอดีก็กดเลยสิครับพี่จากนั้นให้กดไปที่หน้าถัดไป และถ้าเรามี Richman Coin ก็สามารถใช้เป็นส่วนลดแทนการซื้อครั้งนี้ไปด้วยได้เลย นั่นแหละทุกคนไปเติมเกมมาแล้วเรียบร้อย skin ก็มาด้วยเหมือนกัน ว้าวซินดี้ได้ skin ของกูชิออนค่ะเพื่อนๆ skin นี้ชื่อว่า K Oh my god เท่มันเท่ซะเหลือเกินนะคะ ว้าว ใส่แว่นด้วยนี่ เดี๋ยวสุดๆไปเลยค่ะพี่ซินดี้ชอบมากๆ แต่แอบเกลือนะคะ หมดไปเยอะเหมือนกันเลยค่ะ skin นี้ แล้วเพื่อนๆหมดกันไปเท่าไหร่บ้างคอมเมนต์จะไม่ได้น้องชูก็ไม่เป็นไรค่ะได้ skin นี้มาซินดี้ก็ happy เหมือนกันแต่ว่าเอาดีซินดี้อยากได้อีกหนึ่ง skin จริงๆนะ ถ้ามีงบอะซินดี้จะมาลองกดอีกหนึ่งตัว อยากรู้เหมือนกันว่าดวงของซินดี้นั้นจะได้น้องชูจริง ๆ หรือเปล่าถ้าเพื่อนๆอยากให้ซินดี้มากด skin KOF อีกครั้งหนึ่งก็ขอคลิปนี้ หนึ่งพัน ไลค์แล้วกันนะคะทุกคนซินดี้อ่ะก็จะไปแคะกระปุกมาเติมเกมให้นะคะ skin นี้แพงมากเลยค่ะแง่ๆ
เติมเพชรราคาถูกคุ้มแบ่งจ่ายได้ต้องที่ Richman Shop และ Richman Cup การแข่งขันคว้าเงินแสนกำลังจะเริ่มขึ้น พร้อมกิจกรรมสำหรับผู้ชมทางบ้านลุ้นรับเพชรที่ LINE at Richman Shop ร่วมชม Watch Party ไปพร้อมกับเหล่าสตรีมเมอร์ และมีของรางวัลรวมตลอดการไลฟ์มูลค่ารวมกว่า สี่หมื่น บาท แล้วมาร่วมสนุกร่วมเชียร์กับเราได้ที่แฟนเพจ Richman Shop แล้วเจอกัน
Richman Shop กิจกรรม Lucky Coin ทุกการเติม หนึ่งร้อย บาท มีสิทธิ์ลุ้นรับ iPad Air เอ็ม สาม และของรางวัล limited รวมกว่า ห้าหมื่น บาท สมัคร Richman Premium ฟรี เพื่อรับสิทธิประโยชน์มากมาย
อามารีวิว skin นี้กันดีกว่านะคะ โอ้ยสมการรอคอยจริงๆค่ะตอนเนี่ยเป็นตัวที่ซินดี้แทบไม่ได้จับเลยค่ะ แต่ถ้ามี skin นี้อะนะบอกเลยว่าต้องมีคลิปมาให้เพื่อนๆได้รับดูรับชมบ่อยๆกันแน่นอน โอ้ยและคือมันเท่จัดเลยค่ะ ฉันคิดว่าฉันคงต้องไปหาเกมนี้เล่นจริงๆซะแล้วละค่ะ The King of Fighters
แล้วนะคะกับที่เขาบอกกันว่าฮีโร่สุดแอคเทคนิคการเล่นกูชิออนก็ง่ายๆเลยค่ะแค่ปา skill หนึ่งเข้าไปกดอีกหนึ่งทีเราก็จะพุ่งไปตามจุดที่เรามาก็กด skill สองยัดหน้าใส่ศัตรูยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บก็กดเพื่อ reset skill หนึ่งกับ skill สองค่ะเล่นง่ายๆแค่นี้เลยใช่ไหมล่ะโอเคค่ะงั้นไปดูเกมนี้กันเลยก็น่าจะเป็นเกมแรกๆที่ซินดี้หัดเล่นกูชิออนเหมือนกันว่าตัวน้องเล่นง่ายมากๆเล่นแค่แป๊บเดียวก็ทำความเข้าใจกับน้องได้แล้วค่ะทุกคน แค่นี้เองทุกคนเล่นง่ายสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะแล้วป่าบ้านตัวเองมันไม่มีไงก็เลยต้องมาป่วนป่าบ้านคนอื่นเขาอย่างนี้นะคะครีครีแต่ว่าเฮ้ยฝั่งนู้นมันก็รวมตารวมใจเพราะนางชูนี่จุนไม่ไหวเฮ้ย skin เราก็ collab เหมือนกันเราเป็นพวกเดียวกันไม่ใช่หรือไงแต่ไม่เป็นไรเอาใหม่ตัวมาหน่อยเพราะว่าเรารีวิว skin แบบสบายใจนะคะเอามาพูดถึง skin นี้กันบ้างดีกว่าความเท่นี่ให้เต็มล้านไปเลยได้กลิ่นอายแห่งความเป็นนักสู้แล้วนี่ชอบมากชุดดำผมขาวกร้าวใจหญิงแก่อย่างซินดี้เป็นที่สุดเลยค่ะจะหนีพี่ได้จริงๆหรอจ้าน้องคากุระนี่แน่ เราก็ใช้จังหวะทีเผลอเฮ้เฮเล่แบบนี้ไปเลยไงล่ะแต่ว่าสาวๆที่อยู่ในป้อมตรงนั้นระวังเอาไว้ดีๆนะจ๊ะเพราะว่าพี่อะมาแล้วครับน้องระหว่างคากุระกับกูชิออนใครมันจะวิบวับกว่ากันฉันหรือเธอเธอหรือฉัน น้องมดตะนอยจ้าอย่าคิดว่าจะหนีจากพี่ไปได้นะ <laughs> น้องเอ้ยบรรดา skin KOF เพื่อนๆอยากได้ skin ของใครมากที่สุดคอมเมนต์และสิ่งที่ซินดี้อยากรู้ไปมากกว่านั้นก็คือเพื่อนๆเนี่ยได้ skin อย่างที่ตัวเองอยากได้บ้างหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วคนดูของช่องเราเนี่ยคือคนรวยไงก็เอาหมดเลยทุกตัวค่ะอ๋อหนูได้ทุกตัวเลยจ้าโอ้อันนั้นก็บ้านรวยเกินแต่ว่าตอนนี้กูชิออนของซินดี้รับบทเป็นตัวกินมดมากไปหน่อยเหมือนโดนล่อซื้อยังไงก็ไม่รู้ไอ้น้องเนี่ยมันก็วิ่งเข้ามาสวนหน้าซินดี้เข้าให้เอาเฮ้ยได้ไงเนี่ยครับวัยรุ่น อย่าคิดว่าเหาะได้แล้วจะมั่นหน้ามั่นใจนะคะครีครีก่อนจากไปในวันนี้นะคะซินดี้ก็อยากถามความคิดเห็นของเพื่อนๆว่า skin เคของกูชิออนใน rate เท่านี้เพื่อนๆให้คะแนนอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างคอมเมนต์นี่เนี่ยปลาบปลื้มใจมากนะคะเออชอบมากๆแล้วก็เป็นตัวป่าที่ได้ใช้บ่อยแน่นอนก็เลยรู้สึกว่า happy very good นะคะแต่ว่ามันแอบเกลือแอบแกงนิดนึงอ่ะก็ให้อยู่ที่ เก้าจุดห้า เต็มสิบแล้วกันค่ะว่าตอนนี้ได้เวลา
ค่ะ
end game แล้วค่ะ คากุระบอกวูบหนูวูบไปเลยค่ะแม่ แต่ว่าดูที่ minimap เอ็ม เอ็ม ของเราพยายามที่จะเลาะบ้าน นี่ก็พยายามบีบไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยกลับบ้านไป ยังไงดีนะ เข้าบ้านไม่ได้อะเข้าบ้านหลาก็ผ่านศพพี่ไปก่อน โอเคเรียบร้อยนอนวัดนะคะ fight นี้จบแบบสวยงาม happy ending และในตอนนี้ทีมเราก็ได้รับ
เอง
victory มาแบบสบายใจ อ่าเป็นยังไงบ้างคะทุกคนคลิปนี้สนุกถูกใจทุกคนกันบ้างไหมถ้าชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อส่งกำลังใจกับซินดี้เพื่อนๆที่เพิ่งแวะเข้ามาใหม่ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ซินดี้ต้องขอตัวไปก่อนก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมเป็นตาแดงกันนะจ๊ะและเอาไว้เจอกับซินดี้ได้ใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย